ตู้อบลมร้อนนะครับ ตู้เหล็กถาดสแตนเลส6ชั้นนะครับ ตัวนี้ ใช้มอเตอร์ 1/4 นะครับ มอเตอร์มิตซู 1/4 นะครับ การใช้งานก็ง่ายๆครับ ก็ต่อสายแก๊สเข้านะครับ พอต่อสายแก๊สเข้าก็จุดแก๊สนะครับ แก๊สนี่จุดจากด้านในนะครับ จุดแก๊สมันมีหัว KB5 ให้จุดแป๊กๆนะครับ จุดปุ๊บพอจุดแล้วปุ๊บก็ปิด ก็เปิดเบรกเกอร์ ให้มอเตอร์เดิน มอเตอร์ก็จะเดิน มอเตอร์ก็จะดูดความชื้นที่อยู่ข้างในนี้หมุนเวียนแล้วก็ออกทางด้านบน ด้านบนนี้เราต้องเปิดแง้มไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ปิด อันนี้ก็เปิดตามปกติ โอเค พอจุดเรียบร้อยปุ๊บเราก็ปิด แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ โอเคนะครับ ติดขัดตรงไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ อันนี้จะส่งถึงหจก.อาทิตย์นะครับ คันนายาวกรุงเทพ อันนี้เป็นเครื่องที่2นะครับผม ตู้เหล็กถาดสแตนเลสครับ โอเค